อันนี้จะต้องเป็นสร้อยคอที่สวยที่สุดของที่สุดเธอทำเบาๆหน่อยได้ไหมฉันกำลังวาดรูปอยู่ไม่เห็นเหรอช่วยไม่ได้นี่ฉันก็แค่อยากร้อยสร้อยคอลูกปัดของฉัน
ระวัง
นี่
ขอโทษด้วยนะลอล่าฉันกำลังทำลูกบอลยางเล่นและมันมียางเส้นหนึ่งกระเด็นไปโดนหัวเธอ
นี่ทีหลังเล่นให้ระวังกว่านี้หน่อยสิ
นี่เธอไม่เห็นยางฉันกระเด็นมาทางนี้มั่งเลยหรือไงอะ
ไม่ฉันไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นทั้งปวง
อะไร ไหนลูกปัดเธอมียางวงของฉันอยู่ด้วยนี่นา
ยางเธอมาอยู่ในลูกปัดของฉันต่างหาก
เอายางวงของฉันคืนมานะ โอ้ยยานี่เธอตั้งใจใช่ไหม
อ้าวก็เธอบอกให้ฉันคืนนี่
ฉันจะบอกคุณยาย
คนบางคนก็ไม่จำเป็นต้องง้อหรอกดาฟี่กลับมาก่อน
ใครจะไปวาดได้เสียงดังอย่างเงี้ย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 
ให้เมลิซ่าทำอะไรอยู่เหรอ
วาดรูป
ดูได้มะ
อย่าดูดีกว่านะ
วาดอะไรอะ
วาดบ้าน
ไม่เห็นเหมือนบ้านเลย
พี่โทเนียไม่มีอะไรจะทำแล้วไง
อะไรล่ะ
ไม่รู้สิ เธอทำอะไรเก่งมั่งอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะหมายถึงฉันไม่เก่งอะไรสักอย่างเดียว
เธอต้องมีอะไรเก่งสักอย่างอะดูแต่ดัฟฟี่ยังเก่งเรื่องหายางในลูกปัดงี่เง่านี่เลย
ทำไมฉันดูเธอวาดรูปไม่ได้ล่ะ
เพราะการวาดรูปเป็นอะไรที่ฉันชอบทำคนเดียวในความสงบและเงียบเข้าใจไหม
งั้นฉันดูเงียบๆก็ได้ คุณยายบอกว่าฉันเป็นคนที่เงียบที่สุดในพวกเราไม่มีใครเงียบได้เท่าฉันอีกแล้วล่ะ
มานี่ ไปหาอะไรทำกันอะไรที่เธอทำได้ดีน่ะแล้ว ฉันจะได้กลับมาวาดรูปอย่างสงบสุขสักที